สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราได้รีบลง spoil แรกของตอนที่ หนึ่งพันสิบเจ็ด ไปนะครับผมแต่เรียกได้ว่าเนื้อหานั้นเนี่ยยังไม่ครบและค่อนข้างจะมีความคลุมเครือความไม่ชัวร์ในอะไรบางอย่างอยู่ ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับผมในตอนนี้เนี่ย spoil เนื้อหาเค้าโครงของทั้งเรื่องเนี่ยนะครับผมออกมาแล้วแต่ยังไม่ใช่ spoil ฉบับเต็มนะที่จะมีเนื้อหาละเอียดเลยแต่เรียกได้ว่า spoil นี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น spoil ที่ละเอียดมากพอที่จะทำให้เราได้เห็นภาพรวมของตอนทั้งตอนนะครับผมโดยชื่อตอนก็มาแล้วเหมือนกันครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มฟังสปอยวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสิบเจ็ด กันเลยดีกว่านะครับผมกับตอนที่มีชื่อว่าคำสั่งนั่นเองครับเรื่องราวของเราเนี่ยนะครับผมได้เปิดฉากขึ้นมาที่ฝั่งของทามะได้ประกาศคำสั่งเลยนะครับผมนั่นก็คือการประกาศผ่านตัวของเปาหวงคำสั่งของทามะคืออะไรครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับผมเหล่า Gifter ทุกคนที่กินคิบิดังโงเข้าไปเนี่ยนะครับก็กลายเป็นลูกน้องทามะไงก็สั่งให้มาอยู่ฝั่งซามูไรทั้งหมดเลยนั่นเองครับจากในตอนแรกในตอนที่ หนึ่งพันสิบหก เนี่ยการประเมินกองทัพนะครับผมของ ซี พี ศูนย์ นะครับที่นั่งประเมินกันอยู่เนี่ยโอ้โหในตอนนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ สองหมื่น ต่อ เจ็ดพัน ถูกไหมแต่ในคราวนี้เนี่ยนะครับผมได้เปลี่ยนกันใหญ่เลยนะครับแม้ว่าในตอนแรกเนี่ยซามูไรจะเริ่มแบบมีกำลังใจขึ้นมาแล้วล่ะจากพวกที่แปรพักมาในห้องแสดงดนตรีในคราวนี้มากันเต็มไปหมดเลยครับต่อจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์นั้นก็ได้ตัดออกมานะครับผมจากฝั่งของทามะนั่นเองครับมายังฝั่งของลูฟี่ที่เรียกได้ว่าได้รับการช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเรียกได้ว่าหายห่วงและกับลูฟี่เนี่ยรอดตายอย่างแน่นอนนะครับผมโดยคนที่ช่วยเหลือก็คือกลุ่มของลอนั่นแหละครับจากนั้นเองเหตุการณ์ก็ตัดมาที่การต่อสู้ระหว่างตัวของซันจิกับควีนนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าควีนเนี่ยเจอกับชอปเปอร์อาจจะชิวๆนะครับผมเล่นๆด้วยได้แต่ซันจิเนี่ยมันแบบโอ้โหต้องเอาจริงนะครับตัวของควีนเองเนี่ยก็ได้กลายร่างเป็นร่างไฮบริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมจะเข้าบวกกับซันจิอย่างสุดกำลังนะครับผมซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยนะครับชอปเปอร์เองที่ได้ทำส่วนของตัวเองไปเยอะมากแล้วอ่ะก็กำลังจะต้องรับผลข้างเคียงนะครับผมจากการใช้ Rumble Ball ครบ สามสิบ นาทีนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่ามันต้องมีผลข้างเคียงมาอยู่แล้วเลยครับแต่เรียกได้ว่าแค่นี้ชอปเปอร์ก็ซื้อเวลาได้นานมากพอแล้วเขาทำดีที่สุดแล้วเหตุการณ์นะครับผมได้ตัดจากลานแสดงดนตรีเนี่ยไปที่ฝั่งของฮูซูกับจินเบบ้างนั่นเองซึ่งการต่อสู้ในคราวนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นเลยนะครับว่าฮูซูเองเนี่ยก็ได้กลายร่างเป็นร่างไฮบริดเหมือนกันซึ่งร่างไฮบริดเนี่ยมีลักษณะนะครับผมคล้ายกับตัวของร็อบลุจิเป็นอย่างมากเลยนะแต่เปลี่ยนจากเสือดาวเนี่ยเป็นเสือเขี้ยวดาบแทนและอดีตของตัวของฮูซูเนี่ยก็ได้ถูกเปิดเผยออกมาว่าตัวของเขาอ่ะเป็นอดีตสมาชิก ซี พี ไนน์ นั่นเองนะครับผมและใช้รูปแบบทั้งหกในการต่อสู้ได้ด้วยครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยนะครับผมมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อ สิบสอง ปีก่อนเมื่อฮูซูเนี่ยได้ถูกจับเข้าคุกนะครับผมคือเรียกได้ว่าปฏิบัติงานผิดพลาดนั่นเองนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยแม้ว่าตัวของเขาอ่ะจะเข้าไปอยู่ในคุกเขาก็แหกคุกออกมาได้ ซึ่งเขาก็ได้บอกเพิ่มเติมมานะครับผมว่าความผิดพลาดที่ตัวของฮูซูได้ก่อเนี่ยนะครับผมเป็นความผิดพลาดที่เกี่ยวกับเรื่องราวของผลปีศาจที่รัฐบาลโลกมีไว้ในครอบครองนั่นเองครับซึ่งจุดนี้เนี่ยหลายๆคนก็ตั้งคำถามไปแล้วก็คิดกันไปว่ามันต้องเป็นผลโกมุโกมุอย่างแน่นอนแต่ในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันนะซึ่งในคลิปสปอยแรกเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่พูดว่าผลโกมุโกมุออกไปอ่ะจริงๆมันอาจจะยังไม่ได้เป็นผลโกมุโกมุก็ได้มันจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับผมแต่จุดที่น่าสนใจก็คืออย่างรัฐบาลโลกเนี่ยมันจะมีผลกี่ผลว่าไว้ครอบครองแล้วก็เก็บสต็อกไว้อยู่ผมคิดว่าผลของฮูซูเองเนี่ยอย่างเสือเขี้ยวดาบเนี่ยก็อาจจะเป็นผลที่ทางรัฐบาลโลกอ่ะเป็นคนมอบให้ตัวของฮูซูได้ซ้ำไปเพราะอยู่หน่วย ซี พี ไนน์ มาก่อนนะถูกไหมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับและนี่ก็คือภาพรวมของเนื้อเรื่องของตอนที่ หนึ่งพันสิบเจ็ด นั่นเองเปิดมาด้วยฉากทามะจากนั้นก็ตัดไปที่การต่อสู้คู่ต่างๆนะครับผมอย่างในลานแสดงดนตรีก็เป็นโซนของซันจิกับควีนนะครับแล้วก็โชว์ให้เห็นชอปเปอร์นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ตัดมาที่แกนหลักอีกอันหนึ่งเลยก็คือเรื่องของฮูซูกับจินเบนั่นเองครับแล้วก็เปิดเผยประวัติของฮูซูออกมาและนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ